ไปค่ะเพื่อนๆตามอิงไปเลยนะคะ
หนาว
ร้อนไหมคะ
ร้อนค่ะ
ร้อนค่ะ
ทรายจะลงไปด้วย ทรายจะลงไปด้วย
ทรายร้อนใช่ไหม
นี่ค่ะ
ทรายเข้าไปในเท้าแล้วก็เลยร้อนเท้าเลย อิงพามาดูลำธารนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้มันมีลำธารด้วยนะ มันไหลลงทะเลใช่ไหมลูก
ใช่
มันมีน้ำดูลำธารไหลลงทะเลด้วยนะนี่ไง
นี่ไงคะไหลทะเล
เพื่อนๆดูค่ะ ตรงนี้มันคือลำธารนะคะ
ใช่
นี่ไงอิงลองชี้เพื่อนๆดูสิคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ มันคือลำธารนะ
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นบ้างนะว่ามีน้ำเยอะไหมมีฝนกัน ไหมแม่ นี่ค่ะ
โอเคค่ะ ถือขนมมาด้วยค่ะ <laughs> อ๋อ นี่ ตรงนี้มันคือลำธารนะ
เย็น
น้ำเป็นไงบ้างคะลูก เย็นไหม น้ำไม่เย็นเท่าไหร่ใช่ไหมคะ น้ำอุ่นๆใช่ไหมลูก
มันเย็นเย็น
เย็นๆอุ่น
เย็นเย็นอุ่น
ๆ มันไม่เย็นเจี๊ยบไง
อุ่น
มันไม่ใช่น้ำตก เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่คือลำธารนะ
นี่
มันไหลลงทะเลนะคะ ลำธารตรงเนี้ย
เห็นไหม
นู่นไง ไหลลงไปในทะเล เห็นไหมคะ ตรงนี้คืออ่าวนางนะ อ่าวนางตอนบ่ายสองนะคะ อากาศมันจะร้อนนิดนึงค่ะ
นี่เห็นไหม
เห็นไหม เห็นไหม
เย็น
น้ำตื้นค่ะ เดินข้ามได้เลย น้ำเย็นจังเลย เพื่อนๆตามอิงอิงไปเลยนะคะ
น้ำ
น้ำอุ่นไหมคะ
ทะเล เป็นน้ำทะเล
สวยไหมลูก
ระวัง
โอ้โห ดูสิ <laughs> คลื่น คลื่น เห็นคลื่นทะเลไหม
มีไม้มาด้วย
ใช
ไอ้
่
ไม้เนี่ย
คลื่นทะเล
นี่จ้ะ นี่นะสวยนี้
มาเร็วตามแม่มาเร็ว แม่จะเดินไปดูตรงนี้นิดนึง ว้า <laughs> มาดูเลย เดี๋ยวเราจะเดินเลาะไปทางตรงนี้นะลูก นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่าเราเดินยังไง นี่เพื่อนๆดูนะคะ ตรงนี้มันเป็นโขดหินนะ มันเป็นหาด เราเดินเลาะไปได้นะคะ ตรงนี้หาดเล็กๆ ไป เราลองเดินไปดูนะคะ มาเร็ว ตามมา ตรงนี้ตื้นนะ มาเร็ว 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 ตามมาเร็ว ตามมาเร็ว โอ้โห ดูสิ อ๋อ ตรงนี้เป็นโขดหิน สวยมากเลย โอ้ เอ็งดูนี่เร็ว นี่ ที่โขดหินเห็นไหม มันมีอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าเพลียงตรงนี้ เพลียง หอยเพลียง มันจะคมมากเลยนะ เอามือจับดูสิ มันจะคม เนี่ย
โอ้ย
ระวังมันบาดมือนะ หอยเพลียงอ่ะ มันจะคมนะคะ เด็กๆต้องระวังด้วยนะ โอเค
ไปกัน
เดี๋ยวเราเดินกลับกันค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบายเราเดินกลับยังไงไปดูกันนะ
ย ไปดูกันค่ะ
นี่ทางนี้
ค่อยๆเดินนะคะ <laughs> นี่ไง มันจะมาช่วยแม่ใช่ไหม พาแม่ข้ามแม่น้ำลำธาร
เพราะว่าลำพัง
แม่กำลังเดินข้ามลำธารกับอิงอิงใช่ไหม
จึ๊บจึ๊บ
จึ๊บ โอเค เราข้ามได้แล้ว
แต่อิงลงไปที่ลำ
สำเร็จแล้วค่ะ ข้ามมาได้แล้วค่ะ
ลงไปตรงนู้นไปดูขวดหินอีก ไป
บาย